สวัสดีค่ะ MONEY สุดอิมแพคแซง lalisa อัปเดตลิซ่าผู้ติดตามทะลุ หนึ่ง ล้านคน ครองสถิติศิลปินเดี่ยว K-pop ที่เร็วที่สุด จากข้อมูลของ Spotify เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางบัญชีของลิซ่าบน Spotify ก็สามารถมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคนไปแล้ว ซึ่งถือเป็นสถิติศิลปินเดี่ยว K-pop ที่เร็วที่สุด ในขณะเดียวกันเพลง B-Side Money จากอัลบั้ม lalisa ก็ร้อนแรงสุด Impact ไต่ชาร์ตไปทั่วโลก และแม้ว่าซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกของลิซ่าอย่าง lalisa เพิ่งจะถูกจารึกในสถิติ Guinness World Records ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปินเดี่ยวที่ทำยอดวิวสูงสุดในประวัติศาสตร์สำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก แต่ล่าสุดอีกหนึ่งเพลงของเธอ Money ก็ดูเหมือนจะเป็นคลื่นใต้น้ำ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไปอยู่บนชาร์ตเพลงทั่วโลก ไต่อันดับอย่างรวดเร็ว มีสถิติแซงหน้า lalisa ไปแล้วบนแพลตฟอร์ม Spotify โดยเพลง Money ได้อยู่ในท็อป สิบ ของชาร์ตสำคัญที่สุด Top ห้าสิบ Global มาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับศิลปิน K-pop ที่มักจะติดท็อป สิบ ในช่วงสัปดาห์แรกหลังปล่อยออกมา แต่หลังจากนั้นอันดับก็จะตกลงไปเรื่อยๆ สำหรับ Money บน Spotify มียอดสตรีมผ่าน เก้าสิบสี่ ล้านไปแล้ว ส่วนเพลง lalisa อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านครั้ง ในอเมริกาเพลง Money ขึ้นมาที่อันดับ สี่สิบสี่ บน ยู เอส Spotify ซึ่งถือว่าเป็นอันดับสูงสุดที่ทำได้ นับตั้งแต่ปล่อยเพลงออกมา นอกจากนี้ทางเพจวิดีโอ Money Performance Video ก็เพิ่งกลับมาครองอันดับหนึ่งอีกครั้งบนชาร์ต Global YouTube Music Video ด้วยยอดเข้าชมมากกว่า สามสิบสามจุดหก ล้านวิว ส่วนบนชาร์ต Weekly Top สองพัน Track ของ TikTok เพลง Money ก็อยู่อันดับหนึ่งอีกด้วย สุดท้ายกับชาร์ตเพลง Official ของประเทศสำคัญทั่วโลก เพลง Money ก็กำลังไต่อันดับ เริ่มที่ประเทศอังกฤษ กระโดดขึ้นมาอันดับที่ ห้าสิบเก้า จากอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ประเทศออสเตรเลียเปิดตัวที่อันดับ สี่สิบเก้า ในสัปดาห์ล่าสุด ส่วนที่แคนาดาก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ ห้าสิบเก้า เลยทีเดียว หลังจากในสัปดาห์แรกเปิดตัวที่อันดับที่ เก้าสิบห้า และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต Impact ความนิยมของเพลง Money ที่ทวีคูณร้อนแรง ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งที่มีการโปรโมทน้อยมากๆ ในขณะเดียวกันสื่อต่างๆ ยังมีการวิเคราะห์ด้วยว่า อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับอิทธิพลระดับโลกอันทรงพลังของแบล็กพิ้งก์อีกด้วย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ